สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Lovetaurant ค่ะ แล้ววันนี้หืมดีใจมาก
หือหือคืออะไรหือนี่คือ
หือดีใจมาก คือว่ามีชายหนุ่มรูปหล่อนี
โอ้ยขอบคุณครับยิน่ดีครับ
นะคะ มาเยี่ยมเยียนรายการน้องเดี่ยวนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คือนี่คือดีใจ เพราะว่าเคยเจอน้องไง เราไม่ได้เจอกันนานคิดถึ
ใช่เคยร่วมงานกันนะฮะ
งเคยร่วมงานกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นแบบว่าความฝันของผมเลยนะครับ
ว้า
<laughs> เคยดูแต่แบบในละครอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าเห็นตัวจริงสัมผัสใกล้ชิดขนาดนี้
ย อ๋อ นี่
นะฮะ
ปกติแล้วก็ดูผลงานของน้องเหมือนกันล่าสุดนี้
ครับขอบคุณครับ ล่าสุดพี่เพิ่งจบไปครับ
หยกไหลเมฆ
ละครหยกไหลเมฆฮะ
นี่ เราเล่นแบบว่าเป็นตัวเองหรือเปล่าในเรื่อง
<laughs> ช่างไงนะ
ปกติเราชอบคนมีอายุหรือเปล่า
ก็ ก็ก็โอเค เนี่ยเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวคนทางบ้านดูอยู่นะ
โอเคโอเค
ก็คือเรื่องนี้นี่คือเล่นยากไหมคะ
ครับ คือเรื่องนี้คือไม่ยากมากกว่าเดิมเพราะว่าบทเนี่ยยังค่อนยังค่อนข้างคุมโทนคือในเรื่องเนี่ยผมเล่นเป็นพนักงานบัญชีแต่ว่าแอบรักลูกสาวเจ้าของ
อืม อ่า อา
อืมแต่ที่นี้ที่มันมีเรื่องท้าทายมากกว่าบทเดิมๆที่เล่นก็คือว่ามี love scene
อ่า
ซึ่ง ต้อง love scene กันจริงๆด้วยไม่มีมุมกล้องอะไรเงี้ย
ต้องจุบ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 
ใช่
เขินไหมอย่างงี้เออเออ
<laughs> เออเขินครับเขินครับเป็นครั้งแรกด้วยไงเรา
อ่า
เราก็แบบไม่เคยอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมแล้วแบบคนทางบ้านว่าหรือเปล่า
คนทางบ้านว่าไหมไม่ว่าหรอก <laughs> นี่เรื่องของการทำงาน
<laughs> ก็คือรู้อยู่แล้วว่านี่คือการทำงาน
ครับครับใช่ใช่
วันนี้นะคะมาเยี่ยมเยียนที่บ้านนะคะก็
ครับ
จะมีไวตามิลที่โกอิทแบ็กนะคะเสิร์ฟค่ะ
ครับผมได้เลยฮะ
นี่เขย่ายิ่งอร่อยค่ะ อันนี้ แล้วก็เป็นธัญพืชสีดำด้วย
ขอบคุณ
ปกติเข้าครัวหรือเปล่าน้องเดี่ยว
ครับ อะไรนะฮะ
เข้าครัวไหม
ปกติไม่ค่อยครับคือเข้าไปเนี่ยคือไปหยิบอาหารที่เสร็จแล้ว <laughs> แล้วก็ออกมาทานข้างนอกเลย
อ่าใช่ไหม
นะฮะไม่ค่อยได้แบบว่าได้ลงมือทำเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ลงมือทำ
ใช่
ปกติคุณแม่ จะเป็นคนทำใช่ไหมคุณแม่
ครับคุณแม่เป็นคนทำครับ
โอเค วันนี้มาทำไก่ให้ทาน แต่เป็นไก่แบบไก่อบอะไก่ย่าง
ครับ อืมอืม
อืม
ไก่ย่างธรรมดาเหรอ
ไม่ธรรมดา เพราะว่าเราจะทำเป็นพริกแกง
ครับ
แล้วก็ไปหมัก แล้วเราก็ไปย่าง
อืม
นี่ง่ายมากๆเลย น้องเดี่ยวปกติแล้วคือตอนแรกเนี่ย
ครับผม
เข้าอยู่ในเข้ามาในวงการเนี่ย
ครับ
คือมีแมวมองไปเจอตัวหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ฮะ
หรือว่าเข้ามาได้ยังไง
คือต้องขอบอกว่าน้องสาวครับ
ทำไมอ่ะ
น้องสาวเป็นคนผลักดัน
จริงเหรอ
<laughs> จริงคือ
อ่ะ
เริ่มต้นที่ด้วยด้วยความที่มันใกล้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเรียนอยู่มสวซึ่งอยู่ข้างๆตึกแกรมมี่
ค่ะ อ่า
แล้วทีนี้เนี่ยน้องผมเนี่ยเป็นเป็นแฟนวิทยุ คือคลื่น
คลื่น
เก้าสิบสามจุดห้า อาร์ วีเอส
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนเป็น เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม ละ
อ๋อเออ
อ่าแต่ก่อนเขาจะมีประกวดทุกปีเป็นประกวด อาร์ วี เอส Top Model
ค่ะ
หานายแบบนางแบบประจำคลื่นเขาอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แล้วคือน้องผมเนี่ยเป็นแฟนรายการนี้
อืม
ก็เลยบอกผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขามีสมัคร ลองไปสมัครดูหน่อยไหม ผมตอนแรกผมก็เฉยๆผมตอนแรกเนี่ยเออตอนแรกไม่เพราะว่าผมในกะแบบว่าเฮ้ยประกอบอาชีพทำธุรกิจอะไรเงี้ยเพราะคุณพ่อผมเป็นนักธุรกิจนี้ใช่ไหม
ไม่เอาดีกว่างี้ อ๋อค่ะน้องเดี่ยวค่ะ
ก็เลยแบบเป็นเออเป็นเป็นไอดอลอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> จะพูดเพลิน <laughs> ขอโทษนะครับ
เลยเป็นไอดอลไปเลย
เออเป็นไอดอลว่าเราคงก็ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเข้าวงการอะไรเงี้ยนะฮะ
จ้ะ
จนตอนหลังน้องก็บอกว่าเดี๋ยวไปสมัครหรือยังสมัครหรือยังเราก็ไม่ได้ไปเพราะเราก็เรียนไงฮะ
อืม
เรียนหนังสือเราก็บอกว่าขี้เกียจอะไรเงี้ย
ไม่เอาดีกว่างี้
เออไม่เอาดีกว่าจนตอนหลัง แม่อีกคนหนึ่งน้องอาจจะแบบว่า ให้แม่เป็นกำลังเสริมอะไรเงี้ย
จริงป่ะ
เออบอกเดียวไปเถอะลูกลองลองดูหน่อยก็แล้วกันไหนๆก็อยู่ใกล้ๆเองเดินขึ้นไปเอาใบสมัครอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยโอเคตามใจแม่ชวนเพื่อนขึ้นไปเอาใบสมัครครับ
ด้วยกัน
ด้วยกันกับเพื่อน แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ ที่ได้เข้ามาสมัครคือพอไปสมัครแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็เรียกเข้าไป
หลัง
test เข้าไป cast นู่นนี่นั่นท่าเดินอะไรต่างๆแล้วก็สุดท้ายคือมันเดินหน้ามาแล้วครับพี่
อ๋อ ค่ะมันก็ใส่เกียร์เดินหน้าเลยลุย
ใช่ปะ เออมันก็ต้องลุยแล้วแล้วก็ โชคดีครับผ่านเข้ารอบมาเรื่อยๆเป็นจุดเริ่มต้นครับ
เราได้ได้เลยไหมคะได้ที่หนึ่ง
ได้ตำแหน่งครับได้ตำแหน่งชนะเลิศ
อ้า
อ่าโอ้แบบดีใจมากฟลุกไม่นึกว่าจะได้
โอ้ยไม่จริงอ่ะแล้วเขาต้องให้ทำอะไรบ้างอะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นนะฮะคือถ้าเป็นนายแบบนางแบบเนี่ยส่วนใหญ่เราจะดูที่บุคลิกภาพ
อืม
อ่าการเดินคือต้องไปฝึกซ้อมเดินแบบอะไรกับเขาเนี่ยซึ่งเป็นครั้งแรกผมก็ไม่เคยเดินไงฮะ
แล้วจริงๆแล้วคือตอนแรกบอกว่าจะไปทำธุรกิจใช่ไหมคะ
ก็ ครับ ใช่ใช่ฮะ
เราก็ไม่ได้ทำแล้วสิตอนเนี้ย
ใช่เพราะว่าแต่ผมก็ดีแหละเพราะว่าก็ยังไม่มีเงินอยู่ดี
<laughs> เออ
<laughs> คือ คือถือว่าอาจจะเป็นโชคดีด้วยครับคุณผู้ชมครับที่เข้ามาวงการนี้ก็มีโอกาสได้เก็บเก็บเงินอะไรเงี้ยเอออาจจะตามตามความฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม ก็จริงเนาะ
ครับ
น้องเดี่ยวหลังจากประกวดแล้วก็ได้มาทำอะไรในวงการบันเทิงบ้างเนี่ย
คือ
งานแรก
หลังจากประกวดแล้วจริงๆตอนนั้นเนี่ยคือทางทางคลื่นเนี่ยนะฮะเขาก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ไม่ได้มีในส่วนของเรื่องของการต่อยอดอะไรมากมาย
อ้าวเหรอ
ใช่แต่ว่าก็ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราได้ได้เปิดตัวให้ทุกคนเห็น
อ่า
ฮะคือหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีการแบบแคสงานทั่วๆไปเหมือนวัยรุ่นสมัยนี้อะไรเนี่ยนะฮะ
ทั่วไป
ใช่โฆษณานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ไม่ค่อยได้ไม่เคยได้เลย
จริงป่ะ
cast มา cast มาประมาณครึ่งปีฮะแล้วตอนนั้นก็คือพอไปแล้วก็ไม่ได้ไปแล้วก็ไม่ได้แต่ทีนี้ ก็มาบ่นกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเขาก็
อ่า เขาก็ว่าไงอ่ะ
บอกว่าคือเขาอยากให้ผมมีความอดทนไง
อืม
คือผมเนี่ยเด็กๆเนี่ยอยากทำอะไรหลายอย่างมากเดี๋ยวว่ายน้ำไปเรียนว่ายน้ำเดี๋ยวไปวิ่ง
ฝันไงมีความฝันเยอะ
ไม่มีเขาเรียกว่าไม่ไม่จริงจังกับอะไรที่เป็น
สักอย่างหนึ่งเออแต่ว่า
อย่างอย่างไปอ่ะแต่ว่าอยากเล่นหมดทำได้หมด
ทำได้ทุกอย่าง
เออแต่แบบไม่สุดสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากให้ผมมีความอดทนมากกว่านี้
อ่า
ผมก็เลยโอเคก็ได้ครับ
จนได้
จนกระทั่งธันวาจำได้เลยเดือนธันวาแต่จำวันไม่ได้นะครับเดือนธันวาปีสี่หกเนี่ยทางพี่ๆที่ อาร์ บี เอส นี่แหละ
อืม
โทรศัพท์มา ว่าทางแกรมมี่เนี่ยกำลังจะเปิดรายการใหม่หนึ่งรายการรายการใหม่เลยหาพิธีกรใหม่เอี่ยมเลย
อ๋อ
ก็ให้เราเข้าไป casting เอาแค่ เก้าคน
โอ้
อืม
หนักพอดูนะเนี่ยเออ
ผมเออผมผมก็ผมก็แบบ ในใจมันก็หวังนะฮะในใจมันก็หวังแต่สุดท้ายก็
ได้
ได้เออดีใจมากก็คือรายการ
ได้มาอืม
โอ ไอ ซี นั่นแหละ
อืมแล้วออกเทปเลยทีเดียว
ครับผม เนี่ยนะ
ออกเทปด้วยอ้าว
ออกเทปไม่ใช่ออกเทปอย่าพูดเยอะ <laughs> ออกเทปนี่ถือว่าเป็นเป็นอะไรจุดบอดของผมมาก
ไม่จริงก็เพราะนะพี่ผมชอบนะเออ
<laughs> จริง เหรอฟังคนอื่นร้องก็ดีไม่ใช่ผม
ไม่ไม่จริงจริงๆอ๋อเหรอจะไม่ไม่ถนัดใช่ไหม
คือผมว่าเป็นคนเสียงเออไม่ถนัดคือเสียงมันเสียงทุ้มอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีทักษะไม่เคยร้องเพลงไม่เคยอะไรมาก่อนแต่นั้นหลังจากทำ
อืมอืม
โอ ไอ ซี ได้ประมาณสี่ปีแล้ว
อ่า
นะครับช่วงนั้นคือผู้ใหญ่ให้โอกาส
อ่าแล้วก็มาเล่นละครก็มีพิธีกรด้วย
ครับ คือเป็นพิธีกรก่อนแล้วก็มีโอกาสได้
ดี
เล่นละครก่อน
อ๋อเล่นละครเรื่องแรกเรื่องอะไรคะ
เล่นละครก่อน เรื่องแรกกับพี่ต้อมารุตฮะทางช่องเจ็ดเรื่องในเรือนใจ
แน
จำได้เลยเล่นเล่นกับพี่ป้องณวัฒน์แล้วก็เล่นกับ
่ แล้วมีใครอีก
พี่เอเออีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ใช่พี่เอปัญญาเดช
ค่ะ
ครับ นั่นแหละเป็นเป็นครั้งแรกของละครแข็งมากแข็งมากจำได้
ก็ เหรอ เอ้ยเหมือนกันน้องแข็งเหมือนกัน
จริงเหรอ คือจำได้เลยฉากฉากแรกที่ผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ผมมองผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเราชอบแล้วแล้วเขาไปคนอื่นผมยืนอย่างนี้เลยครับ ตาตาไม่กระพริบเลย
แข็งตาแข็ง
ตาอย่างนี้เลยรถผ่านไปแล้วผมก็ยังแบบตายังอยู่ที่เดิมแต่รถไปทางนู้นแล้วอะ
เออ
นิ่งมากนิ่งมาก
เหรอเออเออเออไม่เป็นไรค่ะคนเรามีการพัฒนานี
ขำตัวเองมาก อ่ายินดี
่อืมงั้นเอางี้
ครับ
อยากไปคุยต่อแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปเอาไปย่าง
อ่า
งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ตรงไหนครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปย่างกัน
Vous qui passez sans me voir, sans même dire bonsoir, donnez-moi un peu d'espoir ce soir. J'ai tant de peine, vous, quand je garde un regard. Pour quelle raison ce soir passez-vous sans me voir? Un mot, je vais le dire, je vous aime.